อาจจะมีคนซื้อหลายเราบ่จัก
ก็บ่เป็นหยัง หามันโชคมันหมานเด้
ใช่ครับผม
แต่ว่าผู้ชายท่วงมาอัน517
เขาว่าบ่แม่นมันมี3-4คนเขามาเถียงกันอยู่นี่ล่ะนั่งฟังเขาอยู่
อ๋อ อืม
เสียงวันนี้มันขึ้นเนี่ย
ครับก็สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับผม ตามแนวทางต่อของ พ่ออู๊ดเพื่อนผีเด้อครับเด้อ FC ครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับ พ่ออู๊ดเพิ่นให้ไว้ตั้งแต่คลิปแรกเนาะครับเนาะแต่ว่านี้เฮาก็สิมาตอบตามต่อเพิ่นอีกให้เพิ่นย้ำอีกเทื่อนึงครับ FC ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเด้อครับเด้อ FC ครับก็เข้าไปฟังพ่ออู๊ดเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ FC ครับ
861มัน
แม่นตัวใด
ตัวหลักร้อยมันก็เปลี่ยน
นี่
แต่ว่าเสียงกับบ่แม่นอยู่861อะไร
อ๋อ ให้ว่า ผีมาบอกเปลี่ยนตัวติ
บ่แม่นเสียงแล้วกับบ่แม่นอยู่
อืม
แปลกพี่น้อง
เสียงมา 2-3 คืนนี่บ่แม่นเลยมันเอาไว้
โอ้
เที่ยงแล้วบ่
อืม
เที่ยงตัวใดก็บ่
เสียง861
เอายืนนิ่งๆพ่อยังนั่งยืนมองเก้ามันบ่เห็น
อืม เออ อืม เพิ่น
คือพ่ออูดเที่ยงแล้วค่ะสวัสดีพ่ออูดนะคะ
เออ
ครับ
พ่ออูดเที่ยงแล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ต้องงวดมา 75
อืม
75บ่แม่นภูมิอยู่นี่ภูมิอยู่หม่องอื่น
โอ้ผู้อื่นบอก
โอ้พุ่มอยู่วัดนะคะ
แม่นภูมิอยู่วัด
ค่ะ
บาดนี้เจ้าลองเบิ่งนี่เขาจะว่า
มันเบาแล้วไหม
75บ่แม่นเขาจะว่า
ยับออกมา
อืม อืม
มาคุยอยู่นี่ลองเบิ่งแล้วเขาว่า75บ่แม่น
เออ โอ้
ภูมิอยู่คนบอก75มาคุยอยู่นี่ว่าบ่แม่นเลย้
โอ อืม
อ่ะครับผม
อ่ะ
ค่ะคือเพียงเลขแล้ว
อ่ะ
เจอเท่านึงว่า
เนาะค่ะ
เอา
ถ้าบ่แม่น75นี่มันจะเป็น517บ่
โอ้
ซุ่มนึงว่าบ่แม่น
โอ้
เอาภูมิวัดกับภูมิบ้านไม่ตรงกันเหรอครับพ่อ
ผีอยู่นี่ล่ะ บ่ตรงกัน
โอ้
พุ่มอยู่วัดให้75บัดนี้พ่ออูดมานอนอยู่บ้านบ่ค่ะ
แม่ มานอนอยู่นี่มาถามผีนี่เขาว่ามันบ่แม่น75
อืม อืม
เขาจะมาหา
มันมีเสาหนึ่งสวนขึ้นมาว่าคันบ่แม่น75นี่มันสิเป็น517เสาหนึ่งว่าบ่แม่นเลย
อืม
517
กระสันบ่แม่น871 861บ่ตัวที่ให้แล้วนะว่า
อืม โอ้
861ก็บ่แม่น
อืม บ่แม่นจักตัว
เขาบอกเมื่อคืนนี่มัน461หลักร้อยมันเป็น4ว่า
อืมอ๋อ
461
461ครับ
461
แสดงว่าเลขเปลี่ยนใช่ไหมพ่อ
เลขมันเปลี่ยนหลักร้อยมันเปลี่ยน
หลักร้อยเปลี่ยน
อืม
เป็น461
อืม
461แต่ว่า61อยู่หม่องเก่าแม่นบ่
61อยู่หม่องเก่า
แต่ว่า4มาเพิ่มหลักอยู่หลักร้อย
4อยู่หลักร้อย
อืม อืม
4อยู่หลักร้อย
มานี้เรียกล่างกันถามเขาอยู่เขาว่าบ่
อืม อืม
32นี่ก็บ่อันนี้เท่าไหร่เขาว่าที่บอกไป32กันบ่
อ๋อ
ครับ
แม่น
อาจจะมีคนซื้อหลายเราบ่จัก
ก็บ่เป็นหยัง หามันโชคมันหมานเด้
ใช่ครับผม
แต่ว่าผู้ชายท่วงมาอัน517
เขาว่าบ่แม่นมันมีละมันมี3-4คนเขามาเถียงกันอยู่นี่ล่ะนั่งฟังเขาอยู่
อ๋อ อืม
เขียนวันนี้มาขึ้นเนี่ย
เถียง
เขาให้เปลี่ยนเป็นสี่ใช่ไหมพ่อ
461บ่แม่น 861
สี่ โอ้เป็น 461
สี่หกหนึ่ง
461 แต่
461เน้นเลย
อืม
61หันอยู่คือเก่าหั่นล่ะ
โอ
เออ้ 61ยังอยู่ตัวเก่า
ครับ
บัตรสองโตเด้พ่อ
สองตัวนี่เขาว่ามันบ่แม่น32เขาบอกไหมนี่มัน93บุญบ่นี่
อ๋อ
93
93
อืม
บอกไหม
93บอกไม่
อืม
สองคืนแล้วจะมาอยู่นี่
อืม อืม
อืม แสดงว่าเลขเปลี่ยนยกชุดเลยนะพ่อเนาะ
เรียนยกสุดเลย
อืม
ครับ
เฮ็ดจังไดผู้อันนั้นซื้อไปแล้วก็ลองเบิ่งเนาะเพื่อมันมา
อืม
แต่อย่าซื้อหลาย75ก็ได้
461ว่าติ
461
อืม
อันนี้ของแท้
ก็ คือสิบ่เปลี่ยนอีกดอกสังเกตว่า
เออแต่ว่า61ยังตัวเก่าอยู่
ตัวเก่าอยู่
เอา
อืม
สมมุติว่าเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าคนละภูมิกัน
แม่น
อืม
ภูมิที่นี่ภูมิที่บ้านกับภูมิที่วัด
แม่น
อืม
นะครับผม
พุ่มอยู่บ้านให้461พุ่มอยู่วัดให้75บ่ค่ะมื้อนั้นก็ 32บ่
นี่ 75
อืม
32
ล่างตัวใดก่อนความบอกมาขึ้น
93
อืม
93
เอา461กับ93ล่ะ
อ๋อค่ะ
93
93 63
เอ้า
อันคุณพ่อคะ
เออ
มี FC ฝากร่วมยังเกาะสร้างหอสมุดวัดค่ะ
เออสิเข้าไปอยู่อีจักนี่แหละใกล้ๆมือนี่แหละเดี๋ยวสิเข้าไปอยู่
อ๋อเพิ่นสร้างหอเอียงก่อหอสมุดบ่ค่ะ
อืม
หอสมุดแมน
บ่คันแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
ว่าแล้วผมกำลังสิเทพื้นอยู่
สาธุความกันครับพี่น้องสาธุน้ำเพลินนะครับ
FC
โอ้
สาธุคร
ฝากร่วมสร้างนะ
สาธุสาธุ
ับสาธุน้ำ FC พี่น้อง
คะหอสมุดนะคะ
อนุโมทนาหลายเดี๋ยวสิไป
นี่แหละครับฝากมาทำทีมงาน
เพิ่นบ่ได้บอกซื้อมาแม่นบ่
บ่ผู้ใดกับผู้หนึ่งแต่ยังดีนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
บ่ได้บอกซื้อมาบ่
บ่
บนบ่ได้บอกซื้อมา
เดี๋ยวสิเอาให้พระอาจารย์ฟัง
ค่ะบ่ได้เอ่ยชื่อเพิ่น
ถือบ่เอ่ยซื้อก็ได้
ค่ะเฮาก็ ลางเที่ยเพิ่นก็
สายบุญนะครับเนาะ
บ่อยากให้ออกชื่อก็
ครับ
อืม
มีจังซี่นะ
ครับสาธุครับผม
ได้เยอะบ่เป็นหยัง
ค่ะเพิ่นฝากมา200 บาทนะคะ
เดี๋ยวสิเว้าให้พระอาจารย์กับท่ายกฟัง
ครับ
ค่ะ
สามารถฝากมาได้หมดนะครับในทีมงานนะ
อืม
ไปหา
ครับผม
อืม
อันพ่ออยู่วัดอยู่บ่เห็น ก็เลยนำมาฮอด
เอา
เออ
บ้านได้ค่ะมื้อนี้
ว่าเขา
มันลืม มันลืม
ขาทีมรถ
เออขาทิมรวบไปดิโอ้
ก็นี่ไง กลับหัว
หาถึงได้เราอะ
กลับหัวเด้
เออ
กลับหัวเอากลับหัวเป็น 46 49นะอืมนี่
461
ครับ
461 491
มันสิ
เออ
นั่นเอง
บ่หลายตัว
เออบ่ไรดอก
บ่ตัวรองมันแบบว่า
ตัวร่องมัน
มันมีแต่
มาลืมกลับหัว
เออ
461มัน
แม่
เออ
461นั่นแหละ
อืม
อืม
ตัวใดก็
เฮาก็เน้นอยู่
ชัดๆเจนๆเอาไหม
461
461
เลย
ล่างดีกว่าเนี่ย
93เขามาเปลี่ยน
93
เขามาบอกมาขึ้นเห็นปะ
แม่น
ไอ้ยา
ที่สองตัวเท่านั้นแหละ
เขามาจากคน
อืม
4-5 คนผมเขาก็เถียง
เอาตัวเน้นวงกลม
อืม
กัน
ไป
แสดงว่ามาเป็นกลุ่มเหมือนไงเลย
ให้เป็นกลุ่มเลย
ตัวเน้นคือ93เนาะ
มาโซเลกันยังไงเลย
93 เลขล่างเลขล่าง
93 เออ 461
วงกลมไว้เนาะค่ะตัวเน้น
อืม
461กับ93ตัวรอง 75 32 517
แม่นจ้ะ
อืม
63 491เป็นตัวรอง
32 32บอกโอ้ยสงสัยแต่ว่า FC สิซื้อไปแล้วนี่แหละ
ซื้อแล้วล่ะครับ
ซื้อแล้วแล้วพ่อ
อ๋อ
ซื้อแล้วครับไม่เป็นไรครับพ่อ
บ่เป็นหยังค่ะตั้งเชียกับมาตัวรองพ่อก็เคย
อืม
ครับ
ออก
เขามาโซเลกันอยู่นี่เห็นปะ
มาอยู่นี่
อืม
มาโซเลกันอยู่นี่ ขึ้นเนี่ย
งวดหน้าอย่าฟ้าวให้ซื้อได้ใกล้ๆมือค่อยซื้
โอ้เพิ่นว่ากันตัว
อย่านบ่ทันบ่
อืมย่านบ่ทัน
ครับกลัวไม่ทันครับ
ท่านละค่ะ
อืม
พ่อครับ
อ๋อ
แม่นบ่ทัน
ตั้งเที่ยก็ออกอยู่ตัวรองของพ่อนะที่พ่อบ่มั่นใจนะ
แต่ ว่าบอกอยู่บ้านผมเขาเจ้าก็ซื้อหลายเด้32 เจ้าของก็ซื้อคือกัน
อืม โอ้
<laughs>
<laughs> เจ้าของก็ซื้อคือกัน
ซื้อไปแล้ว
<laughs> ซื้อไปแล้วนวดเรียบร้อยแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ซื้อไปแล้ว
ครับ
เออยันมันอ่าน
อย่าไปถอนคืนนี้
บ่ถอนแล้วซื้อลอตเตอรี่
เอออย่าไปถอนซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
เออซื้อลอตเตอรี่ <laughs> เออ
งวดนี้เขามากันจะคนหมดขึ้นตามกันไปบาท
หาคน
หาคนมานั่งโซเลกันอยู่เนี่ย
มีแต่ผู้เฒ่าผู้ชายครับ
โอ้ผู้เฒ่าผู้ชายหาคน
หาคน
มาหาอยู่นี่อืม
มาหาอยู่บ้านเลยนะพ่อเนาะ
ขนคิงลุกค่ะ
หาอยู่
เขามานั่งโซเลกัน
ครับ
อืม
เรื่องเลข
อืม
เลี้ยงเลี้ยง
พ่อคือว่าสิรื้อเฮียน
บ่ทันลืออยู่มันตกหน้าฝนพอดีนี่
บ่ บ่พ่อสิเฮ็ดหยัง
อืม
เลือ
ค่ะรื้อเฮ็ดหยัง
ลือบ่ทันลือเฮ็ดใหม่ซื้อ
อ๋อย้ายออกหม้องเก่าหรือว่าย้ายเฮ็ดหม้องใหม่
เฮ็ดหม่องเก่านี่ล่ะเฮ็ดหม่องเก่านี่
โอ้โอ้ตัวเฮ็ดหลังคามันไหม เฮ็ดข้างๆมันไหม
รื้อเบิดหลัง
เฮ็ดเสาเฮ็ดนี่มันไหม
โบเปลี่ยนยกขึ้นไหมหมดเออเพราะว่า
เปลี่ยนยกไว้
ยกใหม่หมดเลยอะพ่อ
มันต่ำมันต่ำ
โอ้เทิงมันต่ำเนี่ยเทิงไม้บ่ปวกเจาะเนี่ยนะครับ FC ครับเป็นไม้ยูคาบ่พ่อ
สูงเลย โอ้ยไม่สารพัดไม่
ไม้ยูคากับไม้ไผ่
เอาบัดนี้
ไม่เห็น นี่
บัดนี้อัน
อืม
อยู่ใต้นี่คือว่ามีผีสี่ตัว พ่อก็ยังสิเฮ็ดหม้องเก่าอยู่ติ
เฮ็ดหม่องเก่าอยู่กับเขาเจ้าอยู่นำบ่เป็นหยังดอก
โอ้อยู่นำกันกับ
โอ้
ไปอยู่นำกันบ่เป็นหยังดอก
ผีอ๋อเฮ็ดให้ผีอยู่นำ
โอ้
ผีกับคนน่ะบ่อยู่นำกัน
อยู่นำกันน่ะบ่เป็นหยัง
อืม
เพิ่นมีหมู่เป็นผี
ต่างคนต่างอยู่นะก็บ่เป็นหยังดอก
อืม
เขาเจ้าก็อยู่นี่มาโดนแล้วก็ไล่หนีบ่ได้
โอ
โอ้อยู่
้
ก็อยู่นำกันคือเก่า
เฮียนนำกันไปเลยสร้างบ้านมาก็อยู่
เอาง่ายๆว่า เอาง่ายๆว่าซ้ำพี่น้องเขาผู้หนึง
ก็แม่น
เพราะว่า
ก็ซ้ำพี่น้องละ
เขามาอยู่ก่อน
แม่นเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหยังให้เฮาคือเที่ยดอก
อืมแม่นอีหลีเนาะอืม
ครับ
เพิ่นใจดีกับผีพร้อมเด้
ก็ อืมเออ
ก็อยู่
เนี่ยบ่ได้ใจดีแต่กับคน
บอกเลขอีกต่างหากนะพ่อเนาะ
ก็อยู่
เขาเจ้าเฮงให้โชคเขาอีกนะ
นำกันไปบ่เป็นหยัง
อืม
ครับผม
คือหูยินข่าวว่านั่งกินข้าวนำกัน ก็มี
กินอยู่ยามเขาเจ้าอึดเขาเจ้าก็ขอกินก็บ่เป็นหยังก็กินนำกันล่ะ
อ
ครับ
ืม
บ่เป็นหยังดอก
อืม
คือพ่อนี่เป็นมิตรกับทั้งคนทั้งผีพี่น้อง
จังน้อย บ่โดนเฮาก็สิไปเป็นอันนั้นนี่
อืม
โอ้ย
เจ้านายเขาก็สิอยู่นี่กัน
เออ
ก็สิไปอยู่นำกัน
อย่าฟ้าวไปเด้อพ่อ
เออ
พุ่นละฮอดวางมันนู่นละ
เออ เออ
หอดว่าหอดเช้ามันเป็นละติ
แม่น
เออหาไม่ว่าฟังหรอกเนาะ
หามไว้บ่ฟังดอกก็ไป
จ้ะ
เออ
คือเก่านั่นเฮาก็ได้
ครับผม
สี่
461
กับอีหยังก็
กับ93
461กับ93
แม่น
กลับเอากลับไปกลับมาเอานะครับ
อืม เออกลับไปกลับมาเอาหัวขึ้นหัวลงออกครับ
กลับมา
FC ครับอืม
บ่ขึ้นบ่ลงแล้ว
อืม
สองตัวก็ซื้อแต่61นั่นแหละ
บน บนหรือล่างครับพ่อ
บนเรียกบนได้หั่น461
461เลขบน
ครับ
สองตัวก็ซื้อแต่61แล้วบ่กลับหัวดอก
โอ้บ่กลับเลย
ซื้อซ้ำนั่น ซื้อซ้ำนั่นล่ะ
บ่กลับหัวเลยบ่ เอามันถือว่าเป็น91ที
บ่น่าสิเป็นนะ 91นี่
ที่ อืมเขาบอกได้กับจังซั่นนั้นบ่เอาตามเขาบอกเนาะ
บ่น่าสิมีเก้านะ
โอ้
โอ
อืม้ อืม
มันไหนสิมีเก้า
บ่น่าสิมีเก้า
อืม เอา
461พี่น้อง
อืม
ก็เป็นแนวทางนะครับผม
เขามาเปลี่ยนหลักร้อยอีกทีนึง
ครับอืม
เขาเปลี่ยนหลักร้อย
ตอนแรก
ครับ FC ครับกะ เลขของพ่ออู๊ดมีการเปลี่ยนแปลงเด้อครับ FC ครับ เพิ่นว่าบ่แม่น861แต่เป็น461ว่าซั่นนะครับเนาะ FC ครับ FC เอาหัวขึ้นนะครับเด้ออย่าลืมนะครับเด้อ461 491นะครับว่าแต่ว่าคำเว้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้เอาขึ้นแล้วเพิ่นว่า อย่าไปเอาขึ้นหลายมันหลายตัวว่าซั่น เข่งๆโลดว่าซั่นครับ FC ครับส่วน94นี่ก็มาจาก4649นะครับเด้อ FC ครับ4649 94ครับ แล้วก็63ก็มาจาก93ก็มาจาก63นะครับ FC ครับเอาหัวขึ้นหัวลงให้ตัวไว้บ่ได้เอาหัวขึ้นหัวลง FC ก็เอาหัวขึ้นหัวลงเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าคันเฮ็ดไปหลายๆคันลงไปหลายปุ๊บเต็มหน้ากระดาษเนาะครับเนาะเพราะเพิ่นว่าบ่อยากให้ตัวเลขเพิ่นหลายครับ FC ครับ ฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อคันมักกะจัดคันขัดกะผ่านมักชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะครับเนาะสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาครับ ก็เพื่อว่าสิบ่เป็นการ เสียเวลาก็เอาตัวเลขลงให้นะครับฟังชัดๆจากปากพ่ออู๊ดเพิ่นบอกให้ฟังนะครับเนาะพ่ออู๊ดเพื่อนผีนะครับ FC ครับ บ้านเพิ่นกระสุดโทรมเพิ่นว่าอยากยกขึ้นใหม่ครับ FC ครับ ขึ้นใหม่แล้วก็เฮ็ดอยู่หม่องเก่านี่แหละเนาะครับเนาะตามแนวทางของพ่ออู๊ดขั้นมากะจัดขั้นขัดกะผ่านครับขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ FC ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ